มาเบิ่งน้ำมันขึ้นเด้อเพื่อนๆ น้ำทะเล กับแสงแดด จ้าเพื่อนๆ เห็นไหม น้ำมันมาล่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า มื้อนี้สองทุ่มด้วยจ้ะแจ๊ดมายืนตรงนี้ สองทุ่มจ้ะ น้ำมัน เห็นไหม หลังจากนี้ โอ้น้ำ น้ำขึ้นมาแล้วเด้เพื่อนๆ เห็นไหม นี่จ้ะ ย่านน้ำมันมาอยู่เด้เพื่อนๆเพื่อน แต่ก็มายืนเอา สองทุ่มจ้ะสองทุ่มละมันนี่ มาย่างเล่นน้ำจ้ะนี่น้ำมันมา เห็นบ่น้ำมันค่อยๆไหลมา ไหลมาหมองแอด ยืนอยู่ตรงนี้ เอามุมนี้งามดีจ้ะเพื่อนๆ งามงามมุมนี้ เห็นบ่ งามนะเพื่อนๆเนาะ น้ำกำลังสิมาจ้ะเพื่อนๆ น้ำกำลังสิมาจ้ะเพื่อนๆ ก็มาเอาภาพจังซี่แหละเพื่อนๆภาพมันงามดีจ้ะ เห็นปะ อันนี้อีกมุมหนึ่งด้วยเพื่อนๆ ทะเลมันกว้าง ทะเลกว้างไกลไพศาลเนาะ เห็นปะเพื่อนๆ น้ำมันมา น้ำกำลังสิขึ้นจ้ะ ปูนน้ำมันขึ้นอีหลีเลยเพื่อนๆ เนี่ย มาย่างออกกำลังกายเนาะแต่ละมื้อแยกกลางคืนแยกก็อยากออกมา เพราะว่าช่วงนี้มันออกมาได้แต่ว่า คือจังยายแอดบอกนั่นล่ะถ้าหน้าหนาวมันสิมืด มาบ่ได้จ้ะ น้ำมันขึ้นมาแล้วจ้ะ น้ำค่อยๆขึ้นมาละ เพื่อน น้ำสิขึ้นมา น้ำสิขึ้นมาเรื่อยๆตรงที่ยายแอด ยืนทั้งพูน แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา เนาะ น้ำมันขึ้นมาเด้เพื่อนๆ แอก็เสียวเด้อย่าไหลบ่ทัน แต่ว่ามันบ่มันบ่บ่เร็ว มันค่อยๆขึ้น มันค่อยๆขึ้นจ้ะเพื่อนๆ มันสิค่อยๆขึ้น เห็นบ่ มันสิไหลมาไหลมาเด้เพื่อนๆ แยดมาเอาภาพเนาะถ้าบ่ ยืนถ่ายแบบนี้ก็ มาเลย มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล่นหนีน้ำแล้วเด้อ มื้อนี้แย่แล่นหนีน้ำเลยประเทศนี้ <laughs> เบิ่งน้ำทะเลไหม น้ำทะเลมาเร็วๆเนี่ย มาหอดหมองยายแอดไก่สิยืนละ มาแล้วมาแล้วน้ำ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำทะเลมาแล้วมาแล้ว เห็นปะ น้ำทะเลมาแล้วมาแล้ว เอ้ยคลิปนี้ยายแอดก็ลุ่นน้ำมายืนกลางน้ำเลยจ้ะ มายืนกลางน้ำเลยเพื่อนเพื่อน <laughs> น้ำมันไหลแย่ไหลยายแอดจ้ะ น้ำไหลยายแอดจ้ะเพื่อนเพื่อน คลิปนี้บ่ได้สิบนาทีดอก น้ำมันไหลมาเลยๆเห็นป่ะเนี่ยเพื่อนๆมองแอด อู้นจากมองพุ่นที่ยายแอดยืน <laughs> มันสิมาหายายแอดเรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นน้ำได้คลิปนี้รุ่นน้ำเลยเพื่อนๆเป็นยังไงอัน บ้านเฮาเพื่อนๆจ้า บ้านเฮาเป็นยังไงแน่นอนยายแอดมาเก็บภาพดวงอาทิตย์จ้ะเพราะว่า สิ้นเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้ามันก็ บ่มีแล้วจ้ะก็รออีกกับปีหน้าจ้ะ ปีหน้าพู้นแหล้วค่อยสิได้ภาพอย่างนี้คือสิมีบ่บุนี่ เพราะมันบ่ค่อยมีเด้เพื่อนๆมันมีแต่ฝนเนาะ ขอให้เพื่อนๆประเทศไทยเฮาปลอดภัยกันทุกคนเด้อเพื่อนๆจ้า อย่าให้มีภัยเจ็บได้เก็บได้ไข้ขอให้หายเร็วๆเด้อขอให้ไปเร็วๆเด้อโรคอันนี้ เด็กน้อยก็ มีแต่เปล่งเสียงออกมาเนาะเพื่อนๆเพราะว่า ก็ ย่านคือกันเนาะเพื่อนๆเนาะน้ำ น้ำมันมาเร็วจ้ะ เวลามันมามาเร็วๆน้ำ มาเร็วอีหลีเพื่อนๆเนี่ยมันมาถึงนี่ล่ะ เห็นบ่มองยายแอด ยืนมองหันตะพูนยายแอดก็เลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆลุ้นกับน้ำได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เพื่อนๆคลิปนี้มาซอยยายแอดลุ้นน้ำเลยว่ายายแอดสิหนีน้ำทันบ่ ยายแอดว่ายน้ำบ่เก่งเด้อเพื่อนๆจ้ะ ยายแอดว่ายน้ำบ่เก่งจ้ะ <laughs> ลุ้นน้ำลุ้นน้ำมันสิมาบ่มาบ่มายายแอดถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆยายแอดลุ้นน้ำมาลุ้นน้ำก็ยายแอดเด้อ ว่าคลิปนี้ยายแอดแล่นหนีน้ำ <laughs> บ่มีคนเลยยายแอดคนเดียวเด้จ้ะเพื่อนๆ อู้น เขาสิไปทางปุ่นแต่ก่อนน้ำอยู่หม่องปุ่นเด้ นี่น้ำมันมาถึงนี่แล้วเพื่อนๆนี่น้ำมันมาถึงนี่แล้ว ลุ้นน้ำก็แย่ได้จ้ะเพื่อนๆลุ้นน้ำมาลุ้นน้ำ มาลุ้นน้ำก็แย่เด้อ เห็นบ่ <laughs> แย่อยากได้ภาพแม่เพื่อนๆบ่มีอหย่างดอกก็มาย่างเล่นก็อยากได้ภาพงามๆจังซั่นล่ะ <laughs> ยายสิขอสิบนาทีมันสิได้บ่ล่ะเพื่อนน้ำมันมาไกลยายแอดเขายายแอดเขาแล้วได้น้ำเนี่ยเห็นบ่ ท้องฟ้างามๆจ้ะเพื่อนๆเห็นนะ ลุ้นน้ำเด้อยายแล่นหนีน้ำท่านบ่ ยายสิแล่นหนีน้ำท่านบ่เพื่อนๆยายว่าสิมาขอหม่องนี่สิบนาทีน้ำอย่าเพิ่งมาหายายแอดเร็วหลาย น้ำมันมาแล้วเด้เพื่อน มันมาแล้วเด้ <laughs> ถ้าพ่อใหญ่หูพ่อใหญ่ด่ากว่าเด้นี่ พ่อใหญ่หูพ่อใหญ่ด่ากว่าเด้นี่ เพราะว่าน้ำ น้ำถ้ามันได้มามันมาเร็วแท้ๆเด้เพื่อนๆมุมนี่มันงามแม่เพื่อนๆก็เลยอยากได้มุมนี่จักจักเทียหนึ่งเนาะ เพราะมุมนี่เขาบ่ทันถ่ายจ้ะ ก็ถ่ายแต่มุมอื่น มุมลงมานี่คือคือครั้งแรกเด้นี่ข่อยลงมานี่ข่อยกล้าลงนี่ พูนก็ว่าน้ำมันอยู่ฝุ่นแหม มันคือเร็วแต่ว่าน้ำแหม เร็วเนาะเพื่อนๆ เออรุ่นอีกนาทีหนึ่งอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทียี่เอ้ยหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะซอยรุ่นยายแอดแน่ยายแอดอยากได้ภาพ ว่าให้น้ำอย่ามาเร็วขนาด เนาะ เพราะว่าจะเอาสิบนาทีบ่บ่ได้เอาหลายดอกจ้ะ เนี่ย อีกหนึ่งนาทีเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ย แป๊บเดียว จับภาพหนึ่งนาทีขอให้พี่น้องบ้านเฮาอย่าให้มีเหตุการณ์ขึ้นเด้อจ้า เพราะยายแอดก็ หมดคำเว้าแล้วเนาะเพื่อนๆยายแอดก็คิดฮอดบ้าน แล้วยายแอดก็เบิ่งแต่พ่อใหญ่เพิ่นสิอยู่ กับยายแอดไปดนเท่าใดเนาะ ก็ ยายแอดคือสิได้สิบนาทีอยู่ดอกเพราะว่า ยายแอดแล่นทันอยู่ดะ มามันบ่มีมันบ่มีลมจ้ะมื้อนี้ถ้ามีลมแล้วบ่ยายแอดบ่มายืนหม้องนี้ดอกน้ำมันมาเร็ว มันมันบ่มีลมมันก็เลยค่อยๆนะเพื่อนๆมันค่อยๆค่อยๆมาเทียละ หน่อยถ้าลมนี่น้ำสิขึ้นมาปึ๊บๆๆๆๆเด้เพิ่น น้ำสิขึ้นมาแห้งเลยล่ะ แต่อันนี้มันบ่มีลมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายโดยกับ คลิปยายแอดหนีน้ำเด้อจ้ะ คลิปนี้ยายแอดสิตั้งชื่อว่ายายแอดหนีน้ำทะเล <laughs> คลิปยายแอดหนีน้ำบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเด้อสำหรับคลิปนี้ยายแอดขอ บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ